ยายแดง บุญศรีตัวประกอบ 200 แจ้งเกิดในวงการอายุ 52 ปี แจ้งเกิดในวงการอายุ 52 ปี หาเลี้ยงสี่ชีวิต เปิดชีวิตยายแดงบุญศรีจากตัวประกอบ 200 สู่ชื่อเสียงดังระดับอินเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่เพื่อนๆคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับยายแดงบุญศรีนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ทำหลายๆคนได้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคต่อการแสดงทางนี้ตัวเธอเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงในวัย 52 ปี โดยปัจจุบันยายแดงอายุ 78 ปีแล้ว และก็ยังคงแสดงละครอยู่เรื่อยๆ ยายแดงแจ้งเกิดจากละครเรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 และเป็นหนึ่งในดาราที่เข้าชิงรางวัลแสดงยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย เจ้าตัวเปิดใจว่าใฝ่ฝันที่จะเข้าวงการบันเทิง เพราะจะได้มีโอกาสได้พบกับดาราที่ชื่นชอบหลายๆคน สุดท้ายนี้แฟนละครอย่างเราๆบอกเลยว่ายายแดงมาไกลเกินฝันแล้ว ขอชื่นชมในความตั้งใจของเธอด้วย โดยหลังจากหายหน้าหายตาไปหลายวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าและชีวิตปัจจุบันของยายแดงที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ และนอกจากนี้เรียกได้ว่าโกอินเตอร์กันไปแล้ว เนื่องจากยายแดงยังได้มีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ต่างประเทศที่ได้เข้ามาถ่ายทำให้เมืองไทยอีกด้วย คือเรื่องรักสลับขั้ว นอกจากนี้ยังได้พากย์เสียงการ์ตูนเรื่องเอ็กโคจิ๋วก้องโลก โดยได้พากย์เสียงเป็นแม่หมอในปี 2555 อีกด้วย